สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ โฟมกำจัดขน ได้ทั้งขนรักแร้แล้วก็ขนแขนขนขานะคะ หรือว่าขนจุดซ่อนเร้นนะคะ ก็เป็นโฟม ยี่ห้อหนึ่ง สั่งมา จาก Shopee ค่ะ มาทดลองใช้จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก่อนใช้ก็เขย่า ฝั่งนี้นะคะ ลองฉีดทิ้งไว้แล้ว ตามที่
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
อ่า
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เขาบอกมาวิธีทำนะคะ และอันนี้อีกข้างหนึ่งค่ะ ก็เช็ดทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีด โฟมอันนี้ ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะมาดูประสิทธิภาพกันว่า มันจะดีไหม นะคะ ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้ เอา ใบ พลาสติกนะคะ ที่เขา แถมมาให้เกลี่ยเกลี่ยให้ฟอร์ม มันอยู่ที่ขนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ห้านาทีค่ะ ตามคู่มือที่เขาให้มา ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู อีกข้างหนึ่งนะคะ ที่ เราทำไว้สักครู่หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูผลกันว่า ผลมันเป็นยังไง นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้ ผ้าชุบน้ำนะคะ แล้วก็ ให้เช็ด ย้อนเส้นขนนะคะ ลงมา โอ้ ก็ออกนะคะ ออกเยอะด้วย แต่ว่า เป็นขนรักแร้ ที่ยาวแล้วก็เยอะ แล้วก็ไม่เคยใช้ โฟมแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ทดลองทำ จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะคะ จากขนที่ยาวๆ ก็ออกหมดนะคะ แต่ก็ยังมีที่เป็น ต่อๆอยู่มั่งอะค่ะ ก็เอาผ้าถูๆนะคะ นี่นะคะ ขนที่หลุดออกมา จากการทำ ฉีดด้วยโฟมนะคะ โฟมกำจัดขนนะคะ เมื่อเช็ดออกมาแล้วก็ยังจะเป็น หลงเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะ ตาม โคน โคนของ เส้นขนนะคะ นะคะ ก็คิดว่า น่าจะต้องทำซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเก็บตรงโคนนะคะ น่าจะเกลี้ยง อันนี้ก็ มารีวิวนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดู ว่ากำจัดขนด้วยโฟมนะคะ ยี่ห้อนี้ ได้ผลลัพธ์ ที่น่าพอใจค่ะ นี่นะคะ ผลงานจากที่เราเช็ดทำความสะอาด เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ที่เราทำทิ้งไว้ ลองนี้ก่อน เริ่มออกแล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะ
กลับมาอยู่กันในช่วงนี้นะฮะแหมต้องขอให้พี่ป๋องช่วยอยู่ต่อสักหน่อยครับ
นี่นะคะ
เพราะว่าในเบรกนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะ
เราได้ต้อนรับนะฮะผู้หญิงคนนี้ซึ่งจะว่าไปก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นตัวแม่และพี่ป๋องเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นตัวพ่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับครับอ่ะพี่เอชุติมารีนาครับสวัสดี
ตัก อันนี้ออกก่อนนะคะ รอแป๊บ อึ๊บ นี่นะคะ ออกเป็นยวงเลยค่ะ
ยินดี ยินดีครับยินดีครับ
เห็นไหม ออกเป็นยวงเลย
พี่เอเป็นคนที่แบบอยู่ใกล้ชิดกับเรื่องนี้อ่ะไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย
อุ้ยไปอ่านชีประวัติที่ยาวมาก
จริงเหรอฮะ
นะคะ แล้วก็
พี่เห็นพี่เห็นวิญญาณเห็นผีตั้งแต่ห้าขวบคือมันเกิดมาจากตระกูลพี่ด้วยค่ะตั้งแต่
เช็ดเช็ดนิดนึง ตักออกก่อนนะคะ เพราะว่าขนมันยาวมาก
ทวดแล้วก็มาย่ามาแม่พี่แล้วตัวพี่
อุ้ย
มันเป็นรุ่นสู่รุ่นเลยค่ะคือโลกของมนุษย์กับผีอะค่ะมันจะมีกำแพงบางๆกั้นไว้ดังนั้นน่ะคุณผู้ชมอาจจะคนที่กลัวผีจะกลัวนะคะเพราะถ้าเราไม่ได้
นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ผ้านะคะ ชุบน้ำสะอาดสะอาดแล้วก็
ผูกจิตอาฆาตกันคือไม่ได้ไปฆ่าเขา
มาเช็ดออกนะคะ
ทำเขาเหมือนเขาเขาแล้วเขาตายเพราะเราอย่างเงี้ยค่ะ
เช็ดจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ
เขาก็จะไม่มาแตะตัวเราได้นะคะเขาจะแตะตัวไม่ได้เลย
ย้อนเส้นขน
เขาไม่ต้องแตะเราได้หรอกเขาแค่มาแห่ผม
ไม่หรอกเขาจะเห็นก็คือเห็นธรรมดาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าทุกคนต้องเห็นใช่
อุ้ย
พี่เอเหมือนหนูเลย
คือคือคนคิดว่าเห็นแบบน่ากลัวแต่ไม่ไม่ใช่นะพี่ป๋องคือเขาเหมือนคนปกตินี่แหละหนูมองไปก็คิดว่าเป็นคนใช่แต่อยู่ดีเอ้าไปไหนแล้วหายไปแล้วหายไวเขาเรียกว่า
ค่อยๆเช็ดนะคะ
คือมันจะมีช่องช่องหนึ่งคุณผู้ชม เรียกว่า channel ที่ตรงกับคลื่นของผี
ทำตามวิธีที่
ลูนี่จูน
เขาบอกนะคะ ทิ้งไว้ห้านาที
ไม่ได้มีทุกคนนะคะ
ก็จะได้ประมาณนี้
จะไม่ดีนะมีแล้ว
นะคะ
คือเขาต้องการสื่อให้เรา
แต่คิดว่าถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้
เด็กได้เห็นก็นึกว่า
มันน่าจะ
ไม่เข้าใจหรอกเด็กเด็กตัวเล็ก
ออกดีกว่านี้อะค่ะ อันนี้ก็ยังเหลือเป็น
ๆหนู
ตอตอ แต่ไม่ได้เป็นตอที่แข็งนะคะ มันเป็นตอที่นิ่ม
มายืนแบบว่าอยู่ตรงต้นมะขามคือมะขามบ้าน
นะคะ
พี่อะเป็นมะขามที่ห้าคนโอบอะค่ะคือต้นใหญ่
อย่างน้อยหนูก็
ใช่สมัยก่อนอะมันจะเป็นชิงช้าที่เขาใช้
หนูลินพาทำนะคะ
เขาก็จะโผล่มา
ก็ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ว่าคุณป้าบ้านนั้นอะสวยมากเลยแม่เขามาแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
กลิ่นดอกไม้คือเป็นคนชอบ
สำหรับคนที่
พอได้กลิ่นหอมชอบมากแล้วบอกแม่ว่า
ไม่มีใครคอยถอน ขนรักแร้ให้นะคะ
แล้วก็ไม่มีใครใส่ชุดไทย
ก็
เออแล้วก็เรียกว่าอะไรแม่
ดูรีวิวจาก การใช้โฟม
ตอนไหนเราเด็กเชื่อไหมอีกวันนึงอ่ะให้ทหาร
ตัวนี้นะคะ
คุณพ่อละค่ะ
กำจัดขน
ประตูเข้าออกของต้นมะขามอยู่
ได้นะคะ สั่งมาจาก Shopee ค่ะ
แสดงว่าเราไม่ได้กลัวเลยแล้ว
ยังไงก็ฝากติดตาม หนูลินพาทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มันก็จะเหมือนสื่อ